สวัสดีค่ะลิเวอร์พูลของเราสุดยอดมากเลยค่ะ เอาชนะอิปสวิชด้วยสกอร์4-1เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ และเราก็ยังเป็นจ่าฝูงไปยาวๆเลยค่ะ เกมนี้เล่นได้อย่างดีเยี่ยมกันทุกๆคนเลยค่ะ แบ็กโฟร์ของเราเฟอร์เจฟันเล่นคู่กับโคนาเต้ แบ็กซ้ายแอนดรูโรเบนสันลงมาตัวจริงนะคะ ส่วนแบ็กขวาเทนแอนโนค่ะ ตรงกลางคาเฟนแบกเล่นคู่กับอาริซิสแมคลิสเตอร์นะคะ แดนหน้า 3 คนกัปโปเล่นซ้ายค่ะโซเบไลเล่นอยู่ตรงกลางแล้วก็ขวาโม salah นะคะ แล้วยังมีหลุยส์ดิอาร์ได้เป็นกองหน้าตัวเป้าเนี่ยค่ะ เกมรุกเราดุดันค่ะ ส่งบอลเท้าสุดท้ายได้อย่างแม่นยำ มีเกมรุกทะลุทะลวงแดนกลางได้ตลอดนะคะ เกมนี้เราขึ้นนำได้เร็วจากการที่โคนาเต้ได้บอลอยู่ตรงกลางสนาม แล้วก็ส่งบอลต่อให้กับ โซเบไลค่ะ ซึ่งจังหวะนั้นโซเบไลนี่ก็ รับบอลแล้วก็หลบผู้เล่น เอฟซีหนึ่งจังหวะแล้วก็ตะบันด้วยเท้าขวาค่ะบอลพุ่งเสียบตะข่ายเข้าไปอย่างสวยงามเลยค่ะ ถือว่าผู้รักษาประตูเขาก็ปัดไม่ทัน เราก็ขึ้นนำแล้วค่ะ ยิงดีด้วยค่ะ ยิงเร็วด้วย นานๆเบอร์สมเวลาจะยิงได้นะคะ ถือว่าก็ยิงได้อย่างสุดยอดค่ะ แล้วก็จังหวะเกมรุกของเราก็ยังไม่ลดละนะคะ มีเกมรุกด้านซ้าย โดยเฉพาะกัปโปเล่นคู่กับบุยดีอาร์นะคะ มีหลายๆจังหวะที่เข้าไปคอสบอลไปให้กับกองหน้าของเราเข้าไปยิงนะคะ แต่เขายังยิงไม่ผ่านผู้รักษาประตู แล้วก็ กองหลังเขายังสกัดได้ แต่เราก็โชคดีค่ะ ขึ้นนำด้วยลูกที่2จากการยิงของโม salah นะคะ ลูกนี้กัปโปค่ะอยู่ด้านซ้าย ตาบันส่งบอลคอสไปให้กับโม salah ที่อยู่ทางฝั่งขวานะคะบอลนี่โค้ง ผ่านหลังกองหลังอิฟซิไปเลยค่ะบอลถึงเท้าโม salah ค่ะ โม salah ก็ไม่รอช้าค่ะตะวันด้วยเท้าซ้ายนี่บอลชนเสียบคานเข้าไปเลยค่ะ ถือว่ายิงเร็วด้วยแล้วก็ผู้รักษาประตูเขาก็ปัดไม่ได้ยิงเข้าไปเลยค่ะ เราก็ขึ้นนำค่ะแล้วค่ะ ด้วยการยิงของโม salah นะยิงด้วยเฉียบคมค่ะลูกนี้นำค่ะละ2-0นะคะ แต่เราก็ไม่หยุดนะคะ เรายังได้อีกนะคะ ลูกที่3เนี่ยเกมจากการเกมรุกของเราเนี่ยค่ะ ดุดันนะคะ กดดันอิฟซิได้ตลอดเลยค่ะ ลูกนี้ลูกที่3ก็มาจากการที่เราทำเกมทางด้านขวานะคะ โดยเฉพาะคาเฟนแบกค่ะ แดนกลางนะคะเฟนแบกเป็นมิดฟิลด์แดนกลางที่คอยเติมเกมรุกนะคะ เวลาเรามีเกมรุกขึ้นไปนะคะคาเฟนแบกจะพาสบอลไปให้กับโซบลาที่อยู่หน้าแดนหน้าค่ะ ยิงด้วยความเร็วนะคะ แต่ว่าก็ติดเซฟผู้รักษาประตูแต่จังหวะนั้นกัปโปวิ่งมาพอดีค่ะ แปเข้าไปเลยค่ะ เข้าไปเลยอย่างสวยงามค่ะ ถือว่ากัปโปยิงได้เร็วแล้วก็ เราก็ขึ้นนำค่ะด้วยสกอร์3-0นะคะ ถือว่าเกมในครึ่งแรกเราเล่นดีดุดัน แล้วก็เกมรุกกดดันอิปสวิชได้ตลอดค่ะ อิปสวิชไม่มีจังหวะที่เข้าไป แดนหน้าแดนหลังของเราเลยนะคะ แดนหน้าเขาก็ไม่มีจังหวะที่เข้าไปถึงเติมเข้าไปยิงเลยนะคะ ถือว่าครึ่งแรกเราก็ทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยม กองหลังเราก็ประกบกองหน้าเขาได้อย่างดีนะคะ ไม่มีจังหวะเข้าไปยิงเลยค่ะ ก็ทำให้เรานำเขาด้วยสกอร์3-0ในครึ่งแรกนะคะ พอมาครึ่งหลังเกมเราก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ และเราก็มีจังหวะที่เราขึ้นนำเป็นลูกที่ 4 จากการโหม่งของกัปโปค่ะ ลูกนี้ถือว่าเทนคอร์สบอลได้อย่างสวยงามค่ะ เกมนี้เราขึ้นนำได้ก็เพราะว่า เกมเติมเกมจากเทนอาโนทางฝั่งขวานะคะ แล้วก็คอร์สไปถึงหน้าประตู จังหวะนั้นกัปโปวิ่งมาแล้วก็ ขึ้นโหม่งได้ค่ะ แล้วก็บอลได้เสียบตรงเข้าไปสามเหลี่ยมเลยค่ะ ผู้รักษาประตูเขาก็ไม่สามารถปัดได้เพราะมันพุ่งได้ความเร็วแล้วก็โหม่งได้ดีค่ะ อันนี้ถือว่าเราก็เล่นดีค่ะ กัปโปวันนี้ยิง2ด้วยแล้วก็จ่าย1ได้ถือว่าสุดยอดกับ top form จริงๆเลยกัปโป แล้วก็เกมนี้เราก็เล่นดีนะคะ แต่ถึงอย่างไรพอมา เวลา 70 นาทีแล้วเรามีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่น ของเราชุดที่2ลงไปก็ถือว่าเราก็ประมาทผู้เล่นอิสไปนะคะ เราก็เสียประตูในจังหวะนาทีที่ 90 ในจังหวะนั้นเขาได้เตะมุม แต่เราประกบตัวผู้เล่นอิสไม่ดีทำให้เขาสามารถหมุนได้ แล้วก็อลิซงไม่สามารถปัดได้ก็หมุนละหมุนแบบ หมุนได้ดีนะคะ ลูกนี้หมุนพุ่งมุมพุ่งหมุนอะค่ะทำให้อลิซงไม่สามารถปัดได้ทำให้เขาตีไข่แตกได้1ลูกนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเราก็ชนะนะคะ ด้วยสกอร์4-1ถือว่าเกมนี้สุดยอดค่ะทำให้เรายังเป็นจ่าฝูงไปได้ยาวๆเลยค่ะ ขอให้ลิเวอร์พูลเราสุดยอดอย่างนี้ไปเรื่อยๆทุกๆเกมนะคะ ก็โชคดีในทุกๆเกมด้วยนะคะค่ะเพื่อนๆขอให้ช่วยเชียร์ลิเวอร์พูลด้วยกันนะคะ ก็ชอบคลิปนี้ช่วยกด subscribe กดกระดิ่งและกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณนะจ๊ะ สวัสดีจ้า